อันนี้เป็นน้ำยำ
น้ำยำลาบค่ะแยกได้ค่ะ
นี่นะน้ำยำลาบและแยกได้นะครับ
ต่อลาบแยกค่ะแล้วก็ยำสามไข่แยกมีตำทะเลไม่ใส่ปลาร้าใส่กล่องค่ะ
โอ้โหเมนูรัวๆเลยนะครับ โอ้ยไข่แน่นๆเหมือนเดิมนะ วันนี้หนุ่มเมืองชลชาแนลกลับมาประจำที่เดิมแล้วนะนะเป็นหมูยอไข่แดงน้ำปลาร้านะ
จดได้เลยนะ เราก็ต่อด้วยโต๊ะสองสามค่ะแม่
แปดสิบบาทใช่ไหมครับ
ต่อด้วยตำปูม้านะคะแม่เปรี้ยวหวานเผ็ดกลาง พี่คะหนูขอเก็บผ้าใบหน่อยได้ไหมคะเดี๋ยวลูกค้าเดินชน
นะไปแล้วนะครับแปดสิบบาทนะ หนุ่มเมืองชลชาแนล YouTube สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่ร้าน เปิ้ลยำแซ่บเวอร์นะกลับมาที่เดิมนะ นะตลาดพิกัดตลาดโต้รุ่งหน้าศาลชลบุรีนะ นะอันนี้เป็น ป้ายร้านนะครับนี่นะ เดี๋ยวเราไปดูเมนูในร้านก่อนนะครับ
อ๋อใส่กล่อง
นี่ก็จะเป็นเมนูทางร้านนะนี่นะ
สามไข่แยกน้ำยำ แปดสิบค่ะ
นี่เป็นวัตถุดิบทางร้านนะครับ
ขอน้ำแข็งลงของหน้าร้านเลยนะ
วัตถุดิบจัดเต็มเหมือนเดิมนะเครื่องแน่นนะไม่ได้ลดปริมาณของเลยนะครับ ไม่ว่าจะของถูกของแพงวันนี้หมึกไข่นะหมึกไข่นะ ไข่หมึกนะครับ
อันนี้โอนแล้วค่ะ วัตินะคะ ค่ะ
นะนี่เป็นหอยแครงนะ เป็นปูม้า แมงดานะครับ
แม่เนี่ยลูกค้าขอใส่กล่องหมดเลยค่ะแยกน้ำยำอันนี้ของอ่าของคุณหญิงจ่ายเงินแล้วโอนจ่าย
น้องเบสสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เจเปิ้ลสวัสดีครับ นะ
อันนี้คือใส่ อันนี้ใส่ถุงของลูกค้าของน้องหญิง
อันนี้ทำยำอะไรอยู่ครับ
เออเป็นลาบวุ้นเส้นค่ะ
ราบวุ้นเส้นนะราบวุ้นเส้นแยกน้ำยำนะครับ
แยกน้ำยำ
นะอันนี้เป็นน้องฟุกนะ กบน้ำแข็งเพื่อความสด ของวัตถุดิบทางร้านนะครับนี่นะน้ำยำนะ
ศูนย์แปดเจ็ดค่ะสามสี่หกค่ะหนึ่งเก้าสองสองค่ะ
ต่อด้วยยำปูม้ารสจัดจ้า
นี่เป็นยำปูม้ารสจัดไปแล้วนะ แปดสิบบาทนะครับ
ของลูกค้าได้แปดสิบบาทจ้า
จ้า
อันนี้เป็นน้ำยำ
น้ำยำลาบค่ะแยกได้ค่ะ
นี่นะน้ำยำลาบและแยกได้นะครับ
ต่อลาบแยกค่ะแล้วก็ยำสามไข่แยกมีตำทะเลไม่ใส่ปลาร้าใส่กล่องค่ะ
โอ้โหเมนูรัวๆเลยนะครับ น้องเบสก็จะทำน้ำยำนะ เจเปิ้ลก็ นั่นเป็นยำอะไรครับเจเปิ้ล
ยังเป็นลาบอยู่ค่ะ
ลาบอยู่นะ
แล้วก็จะมีสามไข่ค่ะแยก
อันนี้เป็นยำสามไข่ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะ ก็จะให้แมงดากันทั้งตัวนะครับ
อ้าว
เดี๋ยวดูงัดแมงดา
ก็ไม่บอกโถ
โอ้ยไข่แน่นๆเหมือนเดิมนะ วันนี้หนุ่มเมืองชล ชาแนลกลับมาประจำที่เดิมแล้วนะ
จดได้เลยนะคะมียำมีส้มตำค่ะแยกน้ำยำระบุได้เลยนะคะ ลูกค้าดูก่อนได้เลยค่ะ สั่งไว้หรือยังคะ มาอันนี้
ยำสามกรอบ
สามกรอบเหรอ
วันนี้สามกรอบไม่มี
พี่วันนี้สามกรอบไม่มีอ่ะมันมีแค่สองอย่างเองอ่ะ
เอาเหรอ
เครื่องไม่ครบ เปลี่ยนเป็นยำไข่เยี่ยวม้าไหม มันใส่ปลากรอบเหมือนกัน ดูเมนูก่อนได้ค่ะ
ปั่นแล้วเทน้ำใส่ เอาเอาเป็นต้มยำก็ได้ต้มยำทะเล
นะอันนี้สามไข่นะหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะ
เปลี่ยนเป็นต้มยำนะคะ น้องฟุ๊กครับ น้องฟุ๊กเปลี่ยนอันนี้เป็นต้มยำให้พี่ที ต้มยำรวมนะคะ
นี่ครับ
ครับ
เรียบร้อยนะหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ
รอพี่สักครู่นะใส่น้ำปลาร้าไหมครับ
ใช่ครับ
ขอใส่นะครับ
เดี๋ยวเอานะครับ
ได้ครับ
ขาดอะไร
ค่ะตำ ไม่ลบไปเลยลูกเอาเป็น
ตำเลยตำทะเล
เอ่อต้มยำรวมอืม
ตำทะเลไม่ปลาร้าขอเครื่องต่อด้วยยำเส้น
ค่ะ
นะบินมารัวๆนะ
ยำวุ้นเส้นทะเลแป๊บนึงค่ะต่อจากบินนี้พอดีค่ะ
นะหลักจะมีสองหลักนะนี้หลักที่หนึ่งนะ มาจดแล้วก็ปักลงนี่นะอันนี้หลักที่สองก็เตรียมพร้อมที่จะทำออกนะครับ บินเข้ามารัวๆเลยนะครับวันนี้
น้องปุ๊กวันนี้ลูกให้แม่สิลูก
อันนี้เพิ่งเปิดร้านใหม่นะครับ
ของลูกค้ายำไปเลยหรือแยกน้ำยำคะ
นี่เจเปิ้ลก็จะไปตำส้มตำอยู่ด้านล่างนะ
ยำเลยนะคะ
ฉีกเลยครับแล้วปักที่หลักเลยครับ ปักที่หลักเลยครับ
ค่ะได้ไหมคะค่ะเดี๋ยวหนูทำไว้ให้นะคะค่ะ สามอย่าง ของคุณกวางใช่ไหม เหลือส้มตำอย่างเดียวค่ะ สักครู่ค่ะ ลูกกุ้งแล้วก็ลูกวุ้นเส้นกลับบ้านใส่ถุงได้เลยครับ
ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆเลยนะไม่ต้องพูดเยอะนะร้านนี้นะ รู้ๆกันอยู่นะขายดีอยู่แล้วนะครับ อันนี้เป็นยำ
ยำวุ้นเส้นค่ะ
ยำวุ้นเส้นนะ นะซุปเปอร์ซูมเลยนะ
เป็นวุ้นเส้นทะเลนะคะ
วุ้นเส้นทะเลนะบวกปูอัดเพิ่มปูอัดไปอีกนะนี่นะ เจเปิ้ลกระตำส้มตำอยู่ด้านล่างนะเดี๋ยวซูมให้ดูนะ นี่นะ
หกสิบค่ะ อันนี้ส่งให้พี่เขาเลยค่ะ
แซลมอนชิ้นใหญ่ๆเลยนะ
ขอบคุณนะคะระวังหัวนะคะ
นี่เป็นบรรยากาศเพิ่งเปิดร้านนะครับ
ยำสามกรอบไข่เยี่ยวม้าแยกน้ำยำ ค่ะวันนี้ยำสามกรอบเครื่องไม่ครบเป็นยำไข่เยี่ยวม้าไหมมันจะใส่ปลากรอบกับถั่ว ได้นะคะไปนะคะสองอย่างเลย ค่ะ
อันนี้เป็นยำอะไรครับน้องเบส
ยำรวมมิตรค่ะแยกน้ำยำค่ะ
ยำรวมมิตรแยกน้ำยำนะ เมนูนี้เท่าไหร่ครับ
หกสิบบาทค่ะ
หกสิบบาทนะ
เพราะว่ากินนี้กรุงศรีก็มีปัญหาหนูโอนเงินไม่ได้
แล้วก็เป็นยำไข่เยี่ยวม้าแยกน้ำยำ
ต่อด้วยยำไข่เยี่ยวมาแยกน้ำยำนะครับ
แยกน้ำยำ พี่เอาเผ็ดปานกลางนะคะ
ใช่กินนี้หนูก็โอนเงินทำธุรกรรมไม่ได้มันน่าไม่รู้เป็นที่อะไรพี่ มันน่าจะเป็นที่เน็ตเขาบอกว่าเน็ตมีปัญหา พี่ใช้ของทูป่ะอ่ะทูมีปัญหาละเมื่อกี้นี้เมื่อกี้นี้ทูหนูก็มีปัญหาหนูโอนเงินแล้วอ่ะ
ยำรวมแยกน้ำยำค่ะคู่กับยำไข่เยี่ยวม้าเปลี่ยนจากสามกรอบเป็นไข่เยี่ยวม้าแยกน้ำยำ
นะคะ นี่ใส่กล่อง ใส่กล่อง เพิ่งมากันได้
นี่ก็แยกน้ำยำอีกเหมือนเดิมนะ
จดได้เลยนะคะ ต่อด้วยโต๊ะสองสองนะคะ เป็นยำวุ้นเส้นกุ้งอย่างเดียวเผ็ดนิดเดียว
เดี๋ยวเราไปด้านข้างนะ นะเดี๋ยวมาดูด้านข้างดีกว่านี่นะนี่เป็นยำไข่เยี่ยวม้านะครับ ไข่เยี่ยวม้าเท่าไหร่ครับเจ๊เปิ้ล
หกสิบบาทค่ะ
หกสิบบาทนะ
น้องซุปครับเดี๋ยวน้องซุปไปส่งโต๊ะสองสองอะบอกพี่เขาเครื่องสามสองไม่ครบเป็นยำไข่เยี่ยวม้าไหมมันจะใส่แค่ปลากรอบกับถั่วเหมือนกัน
นะไข่เยี่ยวม้าให้กันสองลูกเลยนะ
ยังไม่ครบ
ยังไม่ครบนะ
มันจะได้ไหมเขาแค่ว่าทำ เนี่ยค่ะหกสิบบาท
นี่นะหกสิบบาทอืมน่ากินนะ
ค่ะอยากดูเมนูหน้าร้านก่อนได้เลยค่ะ น้องซุปเก็บเข้าไปหน้าร้านเลย ร้อยยี่สิบค่ะ จ้าขอบคุณนะคะ ต่อด้วยยำวุ้นเส้นกุ้งอย่างเดียวเผ็ดนิดเดียว
เราจะกินสุกกินดิบนะอย่างที่บอกนะเราก็จะมีเตาลวกให้แบบนี้เลยนะครับนี่นะ
จดได้เลยนะคะ
ปักที่หลักเลยครับ
ตักได้เลยค่ะ เอาตามผลไม้ค่ะพี่จดที่ไหนได้ไหมคะพอดีไล่ตามคิวอยู่นะคะ ยำยำมีใส่กะหล่ำปีไหม มีมีค่ะลูกค้าบวกเพิ่มเลยค่ะ
อันนี้เป็นยำวุ้นเส้นเอาแต่กุ้งนะ นี่นะอืม
น้องเบนต้นไหนคะ แล้วกระเป๋าด้วยทะเล
นะบรรยากาศหน้าร้านนะ
หมูยอไข่แดงน้ำปลาร้าหนึ่งค่ะแม่
อันนี้เป็นยำ
ทะเลพริกเผาเจ็ดสิบค่ะ
ทะเลพริกเผานะครับ นี่เป็นบรรยากาศหน้าร้านนะนี่นะ นะ สังเกตป้ายส้มๆได้เลยนะตรงศาลนี่เลยนะครับเยื้องๆศาลนิดเดียวนะ เดี๋ยวไปดูยำในร้านต่อนะครับ อันนี้เป็นยำ
ยำหมูยอค่ะไข่แดงค่ะน้ำปลาร้า
หมูยอไข่แดงน้ำปลาร้านะ
คุณวัสิทธิ์ผลปะคะ
จ้าวัสิพลค่ะ
ร้อยยี่สิบนะคะ
ใช่ค่ะ
โอนแล้วนะคะ
ค่ะ
พี่โทรมาสั่งหนูได้นะถ้าพี่รอนานเนี่ยแล้วเดี๋ยวหนูจะทำแยกไว้ให้ พี่จะได้ไม่ต้องรอนาน
ถ่ายในรูปได้เลยได้ค่ะ
นะเป็นหมูยอไข่แดงน้ำปลาร้านะ
เราก็ต่อด้วยโต๊ะสองสามค่ะแม่
แปดสิบบาทใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะแปดสิบค่ะ
ต่อด้วยตำปูม้านะคะแม่เปรี้ยวหวานเผ็ดกลาง พี่คะหนูขอเก็บผ้าใบหน่อยได้ไหมคะเดี๋ยวลูกค้าเดินชน
นะไปแล้วนะครับแปดสิบบาทนะ
ไม่มัน
อันนี้ต่อด้วยอะไรครับน้องเบส
ต่อด้วยน้ำตกค่ะ
อันนี้เป็นน้ำตกนะ
ค่ะ
มีทั้งลาบมีทั้งน้ำตกนะน้ำตกนะ เป็นร้านยำร้อยเมนูนะ ต้มยำต้มแซ่บมีนะครับ นะ อืม งานน้ำตกนะหกสิบบาทนะ
นี่นะคะ
นี่นะหกสิบบาทนะครับ
น้องฟุกครับ เพราะว่าสองสามครับ มี ข้าวสวยสองขนมจีนหนึ่งครับ
ข้าวสวยขนมจีนข้าวเหนียวมีครบนะร้านนี้นะ
สั่งได้เลยค่ะรบกวนจดระบุให้ด้วยนะคะ คอหมูเป็นน้ำจิ้ม แยกน้ำยำก็ระบุได้เลยค่ะ
หลังร้านก็สามารถนั่งทานได้นะนั่นลูกค้านั่งกันอยู่ด้านหลังนะครับ เป็นบรรยากาศหลังร้านนะนี่นะ
มียำหอยแครงค่ะแม่
อะไรหอยแครงเนาะ
อันนี้เป็น
เออเป็นคอหมูน้ำจิ้มค่ะ
คอหมูลวกจิ้มคอหมูย่างจิ้มน้ำจิ้มเนาะ นะ
จะเป็น
ลูกชายคะ
ต่อด้วยยำหอยแครงค่ะ
เดี๋ยวมาต่อด้วยยำหอยแครงตักเลยครับนี่นะโอ้โห
ตักเลยนะคะแป๊บเดียวค่ะ
หลักนี้เต็มอีกแล้วนะ ทำกันไม่ทันเลยนะ
แม่ขาขอพริกปั่นหน่อย
นี่เป็นยำหอยแครงนี่นะ ตักกันแบบไม่ต้องนับตัวเลยนะ
สักครู่ค่ะเดี๋ยวกำลังจะเอาบินมาฝั่งนี้แล้วค่ะ โทษนะคะ
นะเป็นยำหอยแครงนะแปดสิบบาท
แปดสิบบาทค่ะ น้องคุณคะเอาไม่ต้อง สามไข่แยกน้ำยำนะคะ
อันนี้เป็นยำสามไข่แยกน้ำยำนะ ชุดนี้เท่าไหร่ครับน้องเบส
ร้อยยี่สิบค่ะ
หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ รับประกันว่าหากินร้านอื่นไม่ได้นะสามไข่ราคานี้นะ
โทษครับ เดี๋ยวมาเอาได้ไหมครับของผมยำไข่แมงดาแยกน้ำยำ
ได้ครับเดี๋ยวพี่แยกไว้ให้ครับ
แยก
บินจะมาฝั่งนี้แล้วค่ะแป๊บเดียวค่ะ ตรงนี้หมดแล้วค่ะ
นะไปอีกแล้วนะโอ้โหบินหนาตึบเลยนะวันนี้นะ เปิดร้านมาใหม่นะ
เออแม่คะ แม่มาทำสามไข่ให้หนูก่อนไม่ทัน สามไข่แยกน้ำยำของพี่เขา
สามไข่แยกน้ำยำนี่นะเดี๋ยว
ยำปูม้าไข่แดงของใครคะ ของน้องยำไปเลยหรือแยกครับ ยำเลยนะคะ
เดี๋ยวเรามาปิดท้ายที่ยำสามไข่นะ เดี๋ยวดูไข่เดี๋ยวดูไข่ โอ้โหแน่นๆเลยนะครับ ตามด้วยไข่ปู ตามด้วยไข่ปลาเลเซีย ชุดนี้นะสามไข่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ นะ โอเคครับ คลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องหนุ่มเมืองชล ชาแนลด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะครับ น้องเบสขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เจเปิ้ลขอบคุณครับ
ได้